ผมเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นประจำจนชินตาครับ
ยายทำอะไรอยู่อะครับ
ยายเขียนจดหมายถึงลูกอยู่น่ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อครับ แล้วยายกินอะไรยังครับ วันนี้แม่ผมทำบัวลอยเอามาให้ครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะลูก
โห ไม่ลำบากหรอกจ้ะยาย ยายก็เห็นฉันกับลูกมาตั้งแต่เด็กๆ ของแค่นี้ช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วจ้า
ขอบใจที่ช่วยยายมาตลอดเลยนะ
จ้า งั้นเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะจ๊ะ ยายมาส่งจดหมายจ้า
เชิญเขียนจ่าหน้าซองถึงน้องพี่ได้เลยครับ
รักของพี่นี้ที่เธอในวัน
เฟิร์นเฟิร์นวันนี้เราเห็นมีคนมาส่งจดหมายเธออีกแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
เออพอดีว่าเราไม่ค่อยได้มาเช็คตู้จดหมายเลยอ่ะ
ทีหลังก็หาเช็คบ้างนะเผื่อมีจดหมายสำคัญสำคัญ
โอเคขอบคุณนะ
โอเคไม่เป็นไร ดูด้วยนะ
ได้ได้ไหนดูซิมีอะไรบ้างไหนดูซิใครส่งมาเฮ้ยคงไม่ใช่จดหมายแจ้งหนี้หรอกมั้งนี่ของแม่นี่นา ส่งมาตั้งหลายฉบับเลย ส่งมาตอนไหนกันเนี่ยไหนขออ่านหน่อยสิเฮ้อถ้ามีตู้แจ้งเตือนอัตโนมัติก็คงจะดีสินะ ฉันเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลา บางที่ก็หลงหลงลืมไปบ้าง ถ้ามีตู้แจ้งเตือนก็คงจะสะดวกสบายน่าดู
งั้นลองนี่กล่องจดหมายแจ้งเตือนผ่านไลน์อัตโนมัติ ถ้าอยากรู้ขั้นตอนวิธีการทำไปดูกันเลย
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ แผ่นไม้เราสามารถตัดตามขนาดของที่เราต้องการได้เลยค่ะ
อุปกรณ์ที่เราใช้ต่อวงจรนะคะ ก็จะมี Node MCU ESP 8266 แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวจับวัตถุ แล้วก็สาย jumper เมียเมียนะคะ
จากนั้นนะคะให้เรานำสาย jumper เมียเมียต่อบอร์ดของเรากับตัวเซ็นเซอร์นะคะ โดย D6 เราจะต่อกับ out G เราจะต่อกับ GND และ 3V เราจะต่อคู่กับ VCC ค่ะ ดังรูปเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำตัววงจรที่เราต่อเสร็จไปเสียบสาย USB เชื่อมกับคอมค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำโค้ดที่ได้มานะคะ มาใส่ในโปรแกรม Arduino IDE ค่ะ ส่วนตรงนี้ให้เราแก้เป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราจะใช้เชื่อมนะคะ ส่วนตรงนี้ใส่เป็น password ของ Wi-Fi นะคะ จากนั้นนะคะเราจะสร้าง Line Token โดยเราจะเข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Line Notify ค่ะ จากนั้นลงทะเบียนเข้าสู่ระบบค่ะ และให้เลือกไปที่หน้าของฉันค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงไปจะเจอคำว่าออกโทเค็นค่ะ ให้เราจิ้มไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะให้เลือกนะคะว่าจะใส่ข้อความอะไร และให้เลือกว่าเราจะส่งไปที่บุคคลไหนหรือกลุ่มไหนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้ลิงก์ของ Line Token มาให้เรา Copy ลิงก์ไปวางตรงโค้ดได้เลยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อความการแจ้งเตือนนะคะ ให้เรากดไปที่ลิงก์ที่ได้มาค่ะ จากนั้นให้พิมพ์ข้อความภาษาไทยที่เราต้องการและกด encode ค่ะ จากนั้นให้เราคัดลอกไปวางไว้ในโค้ดของเราเลยค่ะ ต่อมานะคะให้เรากดไปที่ Tool ค่ะ แล้วก็เลือกพอร์ตของเราค่ะ จากนั้นให้เราเลือกบอร์ด Node MCU 1.0 12e Module ค่ะ Up Speed ให้เราเลือกเป็น 115200 นะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเพิ่มฟังก์ชันนี้ไปเลยค่ะ ตัวนี้คือฟังก์ชันการเรียกใช้ค่ะ จะทำให้ไลน์นะคะ เกิดการแจ้งเตือนค่ะ จากนั้นให้เราลอง compile ดูค่ะ หลังจาก compile เสร็จแล้วก็ให้เราอัปโหลดเข้าบอร์ดเลยค่ะ หลังจากอัปโหลดเข้าบอร์ดเสร็จก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นให้เราลองเอาบอร์ดไปเสียบกับสาย USB ค่ะ
นี่นะคะ ถ้าตัวเซ็นเซอร์พร้อมใช้งานตัวเซ็นเซอร์จะขึ้นเป็นจุดสีเขียวหนึ่งจุดนะคะ แล้วถ้ามีจดหมายหรือสิ่งกีดขวางมาส่ง ตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีการกระพริบไฟสีเขียวตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะทำการแจ้งเตือนมาที่ Line Notify ที่เราลง Line Token ไว้ค่ะ
像命运多偏心，一点都不平均。像眼神有道门，在场相对的人。如此颠倒的我们，乖乖的被幸福处分。微笑皱纹，每人一分，在惩罚你比我笨。就在我离不开你以前，我也很难走远，感性就自。